ฝากติดตามเที่ยวเอ่อกดไลค์กดแชร์เที่ยว
อืมเว้าเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ้ยมี เอฟ ซี คนหนึ่งเขาทักมาว่า หาน้อง
เอายื่นมาทางพี่ละ
น้องเนนี่แน่
<laughs>
มี เอฟ ซี ได้
แม่นน้องเนนี่มีกำลังมี เอฟ ซี แล้วนี่นะ เมื่อวานนี่ไปเฮ็ดหยัง
ไปคันยามา
ขายามาโอ้
น่ากลัวแท้
สิบ่ฆ่าสิบ่ฆ่าหายบ่
สวนอยู่ไก่บ่สวนอยู่ไก่บ่
อยู่ไกล
อืม
ตรงไปบ่
แม่นตรงไปเลย
ตรงไปได้
เบิ่งเบิ่งกล่องให้น้องเลยนะ
ได้อยู่น้องจับได้อยู่
ยิ้มท่านผู้ชมเนี่ย
วันนี้พากันพักหมดทุกคนเลย
แม่น มือบันก็มาวะมือบันเพื่อนก็มาวะ
เมื่อวานไอ้ไปผุน
กาย
ไปบ้านน้องมีนา
ว่านี่กายไปหา
ไปบุญบั้งไฟ
น้องโอนกับน้องมีนา
อืม